สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือร่างกายของเรานั่นเอง ร่างกายของเราเปรียบได้เหมือนทุกสิ่ง ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงแล้ว เราก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ และยืนอยู่ไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำให้รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรง นั่นก็คือการออกกำลังกาย คนส่วนใหญ่ที่จะมาออกกำลังกาย มีไม่กี่เหตุผลที่จะออกกำลังกาย คือคนที่ไปหาหมอ แล้วตรวจว่าพบเจอว่าคุณเป็นโรคนะ คุณต้องเริ่ม คุณต้องเริ่มออกกำลังกายแล้วนะ คุณถึงจะต้องมาออกกำลังกาย แต่คุณทำมันไม่ได้ดีหรอก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำตามที่หมอสั่ง แต่คุณจะต้องยอมทำมัน เพราะว่าคุณกำลังจะตาย ด้วยโรคที่มันรุมเร้าคุณ จะเป็นไปได้ไหม ที่จะใส่ใจ หันมาดูแลตัวเองและรักสุขภาพ แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าโรคเหล่านั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณเอง ก็เท่านั้นเอง กว่าจะรู้ตัวอีกทีนึง แล้วคุณมาออกกำลังกาย มันก็สายไปซะแล้ว แล้วมันก็สายไปเยอะด้วย ผมปั่นจักรยาน ผมปั่นจักรยานมานานมากๆเลยนะ เรื่องจักรยาน จากที่ผมรู้สึกได้ นักปั่นจักรยานส่วนมากเลย จะมาเริ่มปั่นจักรยานตอนประมาณอายุ สี่สิบ กว่าๆกับ หกสิบ ในวัยเกษียณ ซึ่งมัน มันก็ช่วยได้นะ แต่ผมลองไปถามคนเหล่านั้น ทุกคนอยากมีสุขภาพที่แข็งแรง และยืนอยู่บนโลกใบนี้ให้ได้นานที่สุด แต่ถามว่ามัน มัน มันคง มันคง จะช้าไปหรือเปล่า สำหรับการดูแลตัวเองในวัย หกสิบ หรือวัย สี่สิบห้า ในวัย ห้าสิบ ผมก็ อยากจะ ให้ทุกคนใส่ใจและดูแลสุขภาพกันเยอะๆ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ก็เท่านี้แหละ